ตัวหน้าไลฟ์สดได้ยิ้มหวานกันทุกวัน ไปดูผลงานในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ นะครับเชียร์ลิเวอร์สกอร์สูงเหรอ นะครับยากหน่อยหนึ่งนะผมมองว่าการที่เชียร์ลิเวอร์สกอร์สูงต่อ นะครับใจหนึ่งก็หวั่นๆอยู่ว่าจะไม่ข้ามกำแพงแต่ถามว่ามองมุมสูงได้ไหมไม่สูงแน่นอนคุณเนี่ยจริงๆถ้าถามว่าจะให้เลือกไปมาดริดไหมผมก็ใจอยากไปครับแต่มันเปิดมาเยอะเกินไป นะครับก็ขอไปที่ราโยเบโกโนดีกว่า ผมมองว่ามองไปที่บวกหรือสกอร์สูงดีกว่าให้เลือก2ช่องทางดีกว่านะครับ แต่นอริทเนี่ยผมไปที่แบ็คเบอร์โลเวอร์ครับมองในมุมนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าบาเลนเซียดูน่ากดครับ ต่ำได้ไหมน่าลุ้นครับผมมองว่ากาลาด้าช่วงนี้ไม่ค่อยคมครับไปต่ำก็ได้ นะครับไปต่ำก็ได้ นะครับไปบาเลนเซียก็ได้ไปต่ำก็ได้ผมมองว่าบาเลนเซีย1ลูกก็มี ส่วนในเรื่องของมิดทิลแลนด์ให้มองไปที่สูง นะครับมิดทิลแลนด์ให้มองไปที่สูงครับ ตอนนี้ที่ผมจะย้ำไปเนี่ยคือบากาติโน่นะครับเบเลตซานฟิลแล้วก็เดี๋ยวผมขอกด2ตัวไปก่อนแล้วกันนะ ในเรื่องของราโยเบโกโน่ลองไปที่2ประตูอ่ะผมได้ราโยนะครับผม <coughs> ราโยเบโกโน่นะครับลองที่2ลูกแล้วก็นี้ละ
และใครไม่อยากพลาดการไลฟ์สดของผมนะครับผมไปดูหน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วมาเข้ากลุ่มด้วยกันได้เลยหรือรอติดตามได้เลยช่วงเวลา 6:30 นทุกๆวันนะครับ